นิสาหายตัวได้ค่ะ
สิ่งที่ฉันมีเธออยู่ตอนนี้
นิสาหายไปได้
ไม่ได้มีเธอเท่านั้น
ออกแบบจะมา
เป็นไง
เอ็ง
หืม ว่า
จะเล่นเฟซดิเอ้ยไม่ใช่เล่นอะไรนะเล่นแชทดิ
อะไรนะ
นะคะ
หรือว่าจะโทรแชทสร้างกลุ่มแล้วโทรแชทอะ
เออนิสาไปเข้าห้องน้ำนี่เอง ทำไมส่งรูปสองรูปนี้ไม่ได้เนี่ย
นา ไอ้นา นานาเล็ก
อะไรเหรอ
ชุดหลังเขาสวยปะ
ฮะ
สวยไหม
สวยแต่ข้าของข้าสวยกว่า
มีหลายรูปเลย
ใครอ่านวะ ใครอ่านพิมพ์อ่านเหรอพิมพ์เลยนะคนอ่าน ใครอ่านรูปที่ข้าทำไม
ค่ะ
อ๋อกลัวไอ้วอน
อยากให้วานเห็นเอ็งอันที่เอ็งส่งมาจัง
เอ็งเข้าเล่นโรบล็อกก่อนนะ
มันเห็นตั้งนานแล้วปล่อยมัน
<laughs> ที่เอ็งแรกแรก แรกแรกๆตอนไอ้วานยังไม่เข้า
คือ ค่ะ
สมมติ สมมติเขาเป็นนานา
ต้มยำ อะไรนะ